Skinship เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คนให้ความสำคัญมากบางทีขอสัมผัสหน่อย
อ่า อ่า
ขอจับหน่อย มันไม่ใช่เรื่องของการที่แบบต้องการแค่ใหญ่อย่างเดียว หรือต้องการแค่แบบความยาวโหนกนูน
อ่า
แต่ว่ามันเป็นเรื่องของแบบเสน่ห์ในอีกรูปแบบหนึ่งแม้กระทั่งการรักษาด้วยบางทีการเติมฟิลเลอร์ในบางตำแหน่งช่วยลดอาการหลั่งเร็วในผู้ชายได้ ทางนี้ทางนั้นนะครับไม่ใช่แค่เรื่องของ mental health อย่างเดียว สุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญ ความฟิตอะหมอตังแฟนอยากพาไปเที่ยวแต่ไม่ไหวเหนื่อยกลับบ้านเหนื่อยทุกวัน มันก็ไม่สามารถจะออกไปทำกิจกรรมหรือมีแบบปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นได้
สวัสดีครับเพื่อนๆผมหมอตังมรรคพรนะครับหวังว่าเพื่อนๆทุกคนคงจะสบายดีนะครับผมและขอต้อนรับนะครับเพื่อนๆเข้าสู่รายการขึ้นเตียงกับหมอ Presented by Teoxane นั่นเองนะครับซึ่งสำหรับวันนี้ครับ topic เนี่ยเขาเรียกว่าโหเร่าร้อนซาบซ่านะครับนั่นคือจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเซ็กส์และความงาม aesthetic อะไรต่างๆนานาครับแล้วก็คุณหมอที่มาพูดกับตังวันนี้นะฮะก็เรียกว่าเร่าร้อนไม่แพ้กันนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับพี่หมอพีท ได้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พีทครับ
สวัสดีครับน้องตังครับ
เนี่ยวันนี้ครับเขาบอกว่าถ้าเป็น topic เนี่ยต้องเป็นพี่พีทเลย
เพราะว่าต้องขึ้นเตียง
เอาชื่อรายการเราขึ้นเตียงกับหมอไงฮะ
<laughs> ถูกต้อง
เฮ้ยบางทีเนี่ยครับที่จริงเราทำรายการนี้มาเนาะคนจะคิดว่า aesthetic เนี่ยมันก็คงอยู่เกี่ยวกับหน้าตาความสวยความงามแต่วันนี้เราจะลองฉีกครับหัวข้อว่า นอกจากความสวยความงามเวลาเรามองใครสักคนหนึ่งเนี่ยบางทีครับเพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินคำว่าแบบ sex appeal เนาะโอ้โหแรงดึงดูดทางเพศทำไมดูคนนี้แล้วเรารู้สึกเร่าร้อนตามไปด้วยอะไรแบบเนี้ย
วูบวาบ
บูบวาบก็เลยอยากให้พี่หมอพีทมาไขรหัสมาถอดรหัสกันว่าใบหน้าของเรามันมีผลต่อ
เออ
แรงดึงดูดทางเพศขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมเชื่อว่าจริงเรื่องนี้เป็นเรื่องแบบต้องบอกว่าเป็นเรื่องธรรมชาติที่ทุกคนเจอ
ครับ ครับ
แทบจะเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ห้าเนาะนอกจากกินอยู่หลับนอน
เวลาไปดูใครปุ๊บ spark มันก็ spark เลยนะ
ถูกต้อง ใช่ผมว่าหลายๆอย่างเนี่ยมันเป็นเรื่องของการแบบ ดึงดูดให้คนสนใจเนาะ
อืม ครับ
หลายคนเนี่ยมีการเสริมความงามแล้วกันเนาะหรือว่าเติมแต่งต่างๆเพื่อทำให้ดูมีความโดดเด่นหรือว่ามีจุด
อืม ครับ มีจุดเด่นตรงนั้น
ถูกต้องเหมือนเวลาพวกสัตว์ที่แบบต้องมีสีสันสดใสเพื่อจะดึงดูดเพศตรงข้าม
อ๋อเราไปเรื่องสัตว์แล้วเหรอฮะอ๋อ
เหมือนเราก็เหมือนกัน แทนที่เราจะแต่งขนเราไม่มีขนให้แต่งเนาะถูกไหมเราก็ต้องมีการในเรื่องของการเติมแต่งบริเวณอื่นๆ
ครับ เพราะว่าใบหน้าเป็นสิ่งที่มองเห็นได้เร็วที่สุดชัดที่สุดเอางี้ดีกว่าตั้งถามพี่พีดีกว่าว่าปกติเนี่ยใบหน้ารู้สึกว่าตำแหน่งไหนจุดไหนมันโดนเส้นพี่พีทอะเอางี้ดีกว่า
จริงๆต้องบอกว่าพศเนี้ยของเราเนี่ยเราใช้การดูแลตัวเองอย่างเช่นแบบของแต่ละเพศที่ไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
เราเรียกว่าแบบเป็น custom made เนาะแต่ละคนเชื่อว่าปีพศเนี้ยไม่มีผู้หญิงคนไหนไม่รู้จักการเติมฟิลเลอร์ปาก
อืม
เป็นจุดหนึ่งที่หลายๆคนหาแล้วก็ยังคงมองหาอยู่เรื่อยๆว่าจะเติมที่ไหนดีหรือว่าเติมยังไงให้ดูน่าสนใจ
อืม ก็คือปากสำหรับพี่พีทเนี่ยพี่พีทว่าเซ็กซี่ถูกไหม
แน่นอน
ดูแล้วเซ็กซี่ถ้าอวบอิ่มโหดูแล้วรู้สึกว่ามีแรงดึงดูดเยอะมากมายทีเดียว
แบบดูสุขภาพดีโดยเฉพาะผู้หญิงที่พูดเก่ง
อ่า
หรือว่าแม้กระทั่งผู้ชายที่พูดเก่ง
ครับ
ยังไงโฟกัสก็อยู่ที่ปาก
ไอ้ฉีดให้ตังเลยได้ไหมตอนเนี้ย
ปาก <laughs> ครับก็ต้องบอกว่าปากเป็นจุดหนึ่งที่แบบสามารถดึงดูดความสนใจของเราได้เพราะมันขยับตลอดเวลาเนาะมันเป็น
<laughs> ฮะ อืม อืม
part ที่แบบเรามองอันแรกๆเลยแหละ
ครับครับครับ
เนาะ อันนี้คือในแง่ของผู้หญิงในขณะเดียวกันของผู้ชายต้องบอกว่าจริงๆตับการพวกงานวิจัยต่างๆที่ลองไปแอบเปิดมาส่วนใหญ่ผู้ชายชอบเติมในเรื่องของการ
อา อืม
เติมใต้ตาหรือว่าช่วงบริเวณหน้าแก้ม
อันนี้จริงนะฮะตังก็มีปัญหาใต้ตาเหมือนกันเพราะว่าผู้ชายอย่างเราเนี่ยมันก็พูดตรงๆมันไม่ค่อยดูแลอะไรเท่าไหร่นะฮะมันก็นอนดึกดูบอลเล่นเกมทำนู่นทำนี่
ใช่ work life ไม่ balance เท่าไหร่
ใช่ ใช่มีปัญหาใต้ตาจริงๆ
จริงก็จะมีความรู้สึกว่าทรุดโทรม
ฮะ อืม
เนาะเวลามองเห็นจุดแรกก็รู้สึกว่าแบบทำไมดูเหนื่อยจัง
อืม
ส่วนใหญ่ผู้ชายจะลงทุนกับ part นี้แต่หลายๆคนลืมไป
อา ครับ
ว่าจริงๆบริเวณกรอบหน้าของเราหรือว่า jawline ที่คนนิยมมากๆในช่วงนี้ก็คือเรื่องของการแบบเติมให้เห็นในส่วนของตัวขากรรไกรของเราให้ชัดมากขึ้น
อืม อา เอ้ยอันเนี้ยเรื่องจริงเหมือนกันครับเพราะว่าตังอ่ะอันนี้ไม่ใช่อะไรไกลแฟนตังเองเนี่ยแหละเขาชอบดาราเกาหลีอ่ะแล้วก็เขารู้สึกกรี๊ดมากเวลาได้เห็นดาราเกาหลีมุมข้างๆคอก็ยาวจอลายก็ชัดเขาก็พยายามให้ตังเป็นอย่างนั้นแหละฮะ
กรอบหน้าชัด จริงครับ
แต่ชีวิตตังก็ลำบากเหลือเกิน
<laughs> มันก็อาจจะต้องอาศัยหลายๆอย่างเนาะทางเรื่องของการดูแลสุขภาพร่างกายด้วย
<laughs> อา อา
ในเรื่องของความฟิตต่างๆเพราะว่าถ้าเรามีไขมันส่วนเกินเยอะ jawline เราก็แอบทำยากนิดนึง
เออ เอ้ยแล้ว jawline เนี่ย jawline นี่มันทำอะไรได้บ้างนะฮะให้มันแบบเห็นชัดมีแสงและเงาชัดเจนอะไรแบบเนี้ย
จริงๆ ถูกต้องจริงๆมันมีหลายหัตถการมากๆเลยที่เรานำมาเพื่อทำให้เราเห็นในส่วนของตัวกรอบหน้าให้ชัดเพิ่มขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้โปรแกรม
อืม อืม
Botox ต่างๆที่ช่วยในเรื่องของการ
ครับ
lifting นะครับหรือว่าทำให้กล้ามเนื้อบริเวณคอของเราตรงเนี้ย
อืมอืม อืม
ดู drop ลงนิดหน่อยทำให้เห็นกรอบหน้าที่ชัดมากขึ้นหรือว่าแม้กระทั่งในเรื่องของการแบบขอฉีด
อืม อาๆ เติมเข้าไปหน่อยอืม
กล้ามเนื้อ เติมนิดนึงบริเวณช่วงขอบหน้าของเราหรือว่าตามบริเวณสันขากรรไกรของเรา
ก็เป็นฟิลเลอร์เนี่ยเหรอครับอืม
เป็นการเติมฟิลเลอร์นะครับก็สามารถจะช่วยทำให้ตัวกรอบหน้าของเราเนี่ยชัดมากขึ้นได้หรือแม้กระทั่งณปัจจุบันเรามีในกลุ่มพวกของ
อืม
biostimulator หรือตัวกระตุ้นคอลลาเจนบางตัวที่สามารถจะเติมในส่วนของตัวกรอบหน้าได้
อืมๆ โอเคดังนั้นแปลว่าเฮ้ยถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยดูเซ็กซี่ก็จะเป็นปากเนาะ
ใช่ อือหือ
หรือว่าคุณผู้ชายเนี่ยโอ้โฮดูแล้วใจสั่นเนี่ยก็ต้องหันข้างเข้าหากันนะครับเดินเข้าไปจีบก็จะหันๆอย่างงี้เข้าไปให้เขาได้เห็นเราสักหน่อย
นิดหนึ่ง จริงๆต้องแอบเหล่
อาอ๋อ
อย่าเข้าไปโดยตรงเพราะว่าเดี๋ยวแบบเขารู้ตัวซะก่อน
เออ อ๋อได้เลยอันนี้จะได้เป็นมุกใหม่เวลาตังเข้าไปในผับบาร์ตังก็จะนั่งข้างๆนะ
ต้องละเลียดละเลียดนิดนึงอย่าเข้าไปแบบให้ไก่ตื่น
อ๋อละเลียดนะครับ โอเคอันนี้แปลว่าชำนาญเหมือนกันนะฮะอะไรแบบเนี้ยโอเคเลยล่ะทีนี้อะเรายกตัวอย่างอะคุณผู้หญิงกับคุณผู้ชายที่รู้สึกว่าเอองานวิจัยมันบอกว่ามันดูแล้วมันมีเสน่ห์มันดึงดูดทางเพศที่จริงอะก็ไม่ใช่แค่หน้าใช่ไหมครับพี่พีท
ถูกต้อง
เดี๋ยวเนี้ยโอ้โฮวิวัฒนาการนวัตกรรมทางการแพทย์เรามันสามารถไปเสริมตกแต่งอะไรได้ทั่วร่างกาย
ถูกต้อง
และหากจะพูดคำว่าเรื่องเพศเนี่ยก็อดนึกไม่ได้ ถึงจุดกระตุ้นที่เสียวที่สุดหรือว่าเป็น primary erogenous zone อวัยวะเพศเป็นไงเดี๋ยวนี้
จุดเสียวจุดเนี้ยที่หลายคนนะ มองหาแต่ไม่กล้าทำ
อ่า
เพราะว่าอะไรเพราะว่าเอาจริงๆหมอตังเคยไปหาใครแล้วเปิดให้ดูก่อนปะ
เคยทำหรือเปล่าเงี้ยเหรอ ไม่
<laughs> ถูกไหมมันเป็นแบบจุดซ่อนเร้นเนาะหรือว่าเป็นแบบเขาใช้ว่าเป็นจุดลี้ลับ
ใช่ฮะ ฮะ ไม่ใช่มันจุดอร่อยมันต้องแบบกินเป็นอย่างสุดท้าย
ฉะนั้นแบบเราคงไม่มีใครเผยไตให้เห็นก่อนตอนแรกแต่ถามว่าจุดนี้เป็นจุดหนึ่งที่แบบคนให้ความสนใจใส่ใจและลงทุนกับมันมากๆเลยทีเดียว
ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็มี
ถูกต้อง
ที่จะไปเสริมเติมแต่งน้องชายกับน้องสาวเรา
ถูกต้องมันไม่ใช่เรื่องของการที่แบบต้องการแค่ใหญ่อย่างเดียวหรือต้องการแค่แบบความยาว
อ่า อืม
หรือว่าความโหนกนูนเนาะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของแบบเสน่ห์ในอีกรูปแบบนึง
ครับ
เนาะหรือแม้กระทั่งการรักษาด้วยบางทีการเติมฟิลเลอร์ในบางตำแหน่งช่วยลดอาการหลั่งเร็วในผู้ชายได้
อ่าใช่ใช่ดังนั้น
ฉะนั้นมันก็มีแบบทั้งความสวยงามและการรักษาไปพร้อมๆกัน
ครับก็อย่างที่บอกครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวนี้โอ้โหทางการแพทย์เราไปไกลแล้วแล้วก็จะเห็นคลินิก
พัฒนาไปเรื่อย
เฉพาะทางทางด้านน้องชายกับน้องสาวเยอะมาก
ๆถูกต้อง
ในไทยเราตอนนี้นะครับอีกหนึ่งอย่างอ่ะถ้าสมมติเรารู้แล้วล่ะว่าโอ้โหเรื่องเพศก็ต้องเป็นจุดเสียวก็ต้องน้องชายกับน้องสาวเราแล้วแหละแต่ที่จริงครับในหลักการทางการแพทย์เนี่ยมันก็ยังมีจุดกระตุ้นจุดเสียวในร่างกายที่บางคนก็ไปทำหัตถการบ้างไปโฟกัสกับเขาบ้างเขาเรียกว่าเป็น secondary erogenous zone จุดเสียวอื่นๆนะครับอย่างเช่นตะเกียบพี่พีทเปิดขึ้นมาจอลายแล้วโอ้โหบางคนเห็นคออะไรไม่ได้เลยนะฮะรู้สึกแบบกระเส่า รู้สึกแบบมันโดนกระตุ้นมากๆหรือตังเคยมีเคสคนไข้อะนะเขาก็บอกว่าสามีเขาเนี่ยชอบมาดมจักแร้เขาเวลามีเพศสัมพันธ์นะชอบแบบเอาจมูกมาตรงนี้เขาน่าจะชอบที่เนี่ยเขาขาดความมั่นใจครับเขาเลยมาปรึกษาเราว่ารู้นะชอบแต่ขอไม่ให้มีกลิ่นได้ไหมก็เลยต้องไปทำหัตถกงหัตถการ
ถูกต้อง
ยังมีไหมฮะลดเหงื่อตรงจักแร้
ใช่ นี่ก็ต้องแบบขอย้อนกลับไปนิดนึงตรงเรื่องของคอเนาะไม่ใช่แค่คอล่างที่ทำให้เสียวได้คอบนก็เสียวได้
เออ อ่าอ่า อ่า อ่า อ่าอ่า
แต่ที่สำคัญการที่ดูแลบริเวณคอเนี่ยหลายๆคนคล้ายๆการแต่งหน้าเลย
ครับ
ใครเคยได้ยินไหมว่าหน้าลอย
อ่า
ถูกไหมเราพอเราดูแล
หน้าขาวคอดำอืม
แต่หน้าแต่เราลืมคอไป
อืม อืม
ซึ่ง part นี้เป็น part ที่อยู่นอกร่มผ้านะ
อ่า
หลายๆคนดูแลแต่หน้าอย่างเดียวลืมลงมาดูแลคอ
ไม่รู้ว่าพี่พีทกำลังบอกว่าตังคอหน้าลอยหรือเปล่าครับไม่ใช่นะวันนี้ตังสมดุลกันดีนะ
ซึ่ง <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่ วันนี้ดูแลดี
โอเค
เขาดูแลมาดีครับอย่างคอของเราเนี่ยหลายๆคนแบบมีความรู้สึกแบบมันดูไม่ค่อยตึงมันเหี่ยวมันเห็นเส้นคอเยอะจังเลยมันก็มีหัตถการอีกหลายๆตัวเลยนะปัจจุบันนี้ในเรื่องของการเติมเต็ม
อ่า อืม ม
ในส่วนของตัวร่องของคอตรงนี้ให้เต็มมากขึ้น
ี ครับ
แบบหน้าสาวคอก็ต้องสาวด้วยนิดนึง
อ่าฮะ
ไม่ใช่แค่คออย่างเดียวนะต้องลงมาถึงเนินอกด้วยหลายๆคนเนี่ยสาวๆชอบใส่เสื้อที่ค่อนข้างเปิดหน้าอกนิดนึง
ครับ ครับ
เนินอกทางด้านบนเนาะ
อืม
มันก็ทำให้แบบมั่นใจได้ถ้าเรามีผิวบริเวณช่วงเนินอกที่ดู ชุ่มชื้น
เออแล้วเขาใช้อะไรกันครับส่วนใหญ่เติมเต็ม
ก็จะมีในเรื่องของการแบบดูแลในเรื่องของฟิลเลอร์ผิวต่างๆหรือแม้กระทั่งในส่วนของตัว
ฟิลเลอร์ผิวอา
biostimulator ก็มีในเรื่องของการใช้บริเวณแถวๆนี้ได้
อืม อาๆแล้วที่จักแร้ล่ะอาจักแร้
ใช่ครับ ซึ่ง จักรแลเนี่ยต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุดเลยนะ
ครับ
ที่เชื่อว่าหลายคนก็ใช้พื้นที่บริเวณนี้ในการ
อืม มันก็เซ็กซี่นะบางคนดูแบบด้วย
สร้างความเสียวนะ
position หรือว่าการที่เรามองเห็นบางทีมันก็นะ
เป็นจุดสร้างฟีโรโมนนิดนึง
คนก็ชอบ ใช่ครับ
เนาะเป็นแบบกลิ่นเฉพาะที่แบบอาจจะสร้างความชื่นชอบ
หรือ
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกลิ่นอย่างเดียวเนี่ยถ้ามันแรงเกินไปหรือมันมีพร้อมน้ำด้วยเนี่ยมันอาจจะแบบ
เอา อา ค่ะ
มีแสงสีเสียงเยอะเกินไปนิดนึง
อ๋อคือมัน 4D เกินไปอา
เยอะไปหน่อยแล้วอาจจะต้องมีการลดทอนลงบางอย่างอาทิเช่นเรื่องของการลดเหงื่อ
อา ครับ
เราก็จะมีในเรื่องของการโบท็อกซ์เนาะการลดการทำงานของตัวต่อมเหงื่อใต้ผิวของเราเนี่ยทำให้การที่เหงื่อออกเนี่ยน้อยลงสักหน่อยนึงเนาะจากเปียกอย่างเงี้ยบางทีแบบเสื้อเปียกมาเลยอย่างเงี้ยมันก็ทำลายความมั่นใจของหลายๆคนได้
อืม อืม ครับ อืมๆ ครับ อาๆ
ที่สำคัญคือยิ่งมีความชื้นมีแบคทีเรียมีอะไรหลายๆอย่างมันก็จะสร้างกลิ่นที่อาจจะไม่พึงประสงค์ได้เหมือนกัน
เออ อืม ถูกนะครับก็
ใช่มันอาจจะไม่ใช่แค่แบบ skin scent อย่างเดียวมันจะมีกลิ่นอย่างอื่นมาตามด้วย
อา อาโอเคครับอ้าวแล้วทีนี้ฮะเนี่ยเห็นไหมเราพูดตอนแรกโอ้โฮเซ็กซ์กับ
ใช่
aesthetic มันเกี่ยวกันยังไงตอนนี้เริ่มเกี่ยวกันเยอะแล้ว
ใช่
ทีนี้จะมีอีกหนึ่งประเด็นครับที่หลายคนอาจจะคาดไม่ถึงเดี๋ยวนี้นวัตกรรมเรานะครับ ได้ข่าวว่าไปฉีดที่มือที่เท้ากันแล้วเหรอครับพวกสารเติมเต็มเพื่อจะได้ตอบโจทย์มือสวยเพราะว่าบางคนเขาเป็นแบบ hand fetish เป็น foot fetish ชอบสัมผัสมือสัมผัสเท้าขณะมีเพศสัมพันธ์พี่พีทเรื่องนี้เป็นยังไงฮะ
อ่า ก็ต้องบอกว่าจริงๆ หลายคนไม่แค่เฉพาะแค่แบบ hand หรือ foot fetish แต่ว่า skinship เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คนให้ความสำคัญมากบางทีขอสัมผัสหน่อย
อืม อา อา
ขอจับหน่อย
ครับ
ขอแค่สัมผัสมือก็มีความสุขละ
และได้มือแบบอวบๆนิ่มๆสัมผัสใบหน้าของเราหรือว่ากอดเรานี่ก็ดีใจเหมือนกันนะเออ
ถูกต้อง สมมุติแบบโหมาจับหน้าปุ๊บ
อืมๆ
พอจับไปถึงมือโหหน้าตึงเลยแต่มือเหี่ยวหรือหลายๆคนเราจะเห็นแหละช่วงเนี้ยหน้าเต็ม
ครับ อืม
เต็มไปหมดแล้วทุกๆ part แต่ว่ามือปล่อย
อืม อืม
เพราะว่าเราลืมใส่แบบความใส่ใจลงไปนะจุดนั้น
อืมอืม
นะปัจจุบันก็มีเรื่องของการเติมฟิลเลอร์หรือแม้กระทั่ง
ครับ
biostimulator เหมือนกันที่ทำให้หลังมือของเราดูอวบอิ่มมากขึ้น
อืม โอ
ย้อน้วัยให้เราสักนิดนึง
ครับ
ใช่ครับ
โอ้รวมถึงเท้าก็ได้เนาะ
ใช่ ณปัจจุบันอาจจะส่วนใหญ่เรายังเห็นในส่วนของมือค่อนข้างเยอะนิดนึงเท้าอาจจะต้องแบบต้องเริ่มค่อยๆดูแลจากส่วนบนลงมาเรื่อย
ก็ อา อาอะฮะ หรือว่าเป็นรสนิยมพิเศษเฉพาะส่วนที่อยากจะมาทำเท้าโดยเฉพาะ
ๆ ถูกต้อง ถูกต้อง
ก็ได้เหมือนกัน
และแน่นอนมือและเท้าเป็นจุดที่มีเหงื่อเยอะ
อา อะฮะ
เชื่อว่าโบท็อกซ์ก็สามารถจัดการในส่วนนี้ให้เราได้เหมือนกันในเรื่องของการลดเหงื่อตรงนี้
อืม อืม
เนาะแบบบางทีจับกันมือเปียกเชียว
โอเคใช่ครับก็เหมือนเด็กๆเขาบอกว่าไม่มีอะไรหรอกคือแน่นอนจับมือกันเฉยๆ
อ่า อ่าใสๆ
ใสๆใสๆนะฮะทีนี้เราพูดถึงเรื่องหน้าตาเออมันแน่นอนละมันกระตุ้นเนาะมันเป็นภายนอกสิ่งที่เรามองหุ่นผิวพรรณอะไรต่างๆนานา มีอีกอย่างที่ตังรู้สึกว่าก็สำคัญไม่แพ้กันครับด้านในเนาะจิตใจด้านในของคนคนนั้นที่จะส่งผลต่อ
ถูกต้อง
sex appeal อืม
จริงๆ ผมเชื่อว่า confidence หรือว่าความมั่นใจของเราเป็นเสน่ห์ที่แบบดึงดูดคน
อืม
อีกคนหนึ่งให้มองเราได้นะครับ
อืม
แล้วก็เชื่อว่า personality บางอย่าง ซึ่งแต่ละคนมี personality ที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
มันดึงดูดคนที่แตกต่างกันออกไปแค่เราภูมิใจแล้วก็มั่นใจในความเป็นเราอันนี้
อืม อา
คือจุดที่จะ shining ออกมา
ครับ
ทางนี้ทางนั้นนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของ mental health อย่างเดียวสุขภาพก็เป็นเรื่องสำคัญความฟิตอะหมอตัง
อืม อืม อืมๆๆ
แฟนอยากพาไปเที่ยว แต่ไม่ไหวเหนื่อย
อาๆๆครับ
กลับบ้านเหนื่อยทุกวัน ใช่ไหมมันก็ไม่สามารถจะออกไปทำกิจกรรมหรือมีแบบปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นได้
หรือว่าปัญหาก็คือเรียกว่ากันหนุงกันหนิงกันมันก็โอ้โฮเหนื่อยไปหมดแล้วฟิตไม่ได้เลยนะครับมันก็อาจจะกลายเป็นการละเลยกันไปเนาะสุดท้ายก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่ล่ะ
อ่าฮะ ใช่ ถูกต้อง ใช
ไม่ว่าเราจะไปทำภายนอกมาขนาดไหนแต่ถ้าเราไม่ใส่ใจคู่เรา
่
partner เราสุดท้ายก็ไปกันไม่รอดอยู่ดีเนาะ
ถูกต้อง ฉะนั้นสำคัญสุดๆเลยการจะดูแลทั้งภายนอกภายในที่ดี
อืม ครับ
เราต้องสร้างความมั่นใจกับตัวเองว่าเรากำลังอยู่ในมือคนที่ถูกต้อง
อาแน่
อ่า
เอ อๆก็ดีเหมือนกันนะครับ
ครับก็หัตถการที่ดี คุณหมอที่ดี
อืม
Product ที่ดี ก็จะเป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เราได้ผลลัพธ์ที่ดี
อืม
หรือผลลัพธ์ที่เราต้องการนะครับ
ครับอืมถูกต้องเลยครับโอ้โฮมาขนาดนี้แล้วดังนั้นตั้งเชื่อเลยครับว่าตอนนี้เพื่อนๆผู้ชมทางบ้านนะครับที่ดูอยากจะมาปรึกษาหมอพีทแน่นอนนะฮะและถ้าอยากจะไปเจอคุณหมอพีทอยากมาปรึกษามาพูดคุยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องความงามหรือว่าการดูแลตัวเองอะไรแบบเนี้ยไปเจอได้ที่ไหนครับ
ก็ส่วนตัวนะครับก็จะมีในส่วนของตัว Armas Clinic นะครับอยู่ที่บริเวณลาดพร้าว
อืม
71 นะครับ แล้วก็จะมีอดัมคลินิกนะครับอยู่ที่ท่าอิฐนะครับนนทบุรีครับ
อันนี้เป็นเครือเดียวกันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
โอ้โฮแต่ชื่อนี้อินเตอร์เลยนะครับก็ได้เจอหมอพีทแน่นอนเนาะ
<laughs> แน่นอน
อืมๆๆได้ครับ
สามารถทำนัดได้เลยมีแอดมินรอทำนัดอยู่
โอ้โห วันนี้เต็มอิ่มมากๆเลยนะครับ และตังเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยก็น่าจะได้ความรู้แล้วก็เปิดโลกว่าที่จริง aesthetic ความสวยความงามมันมีความเกี่ยวโยงเรื่องเพศ เรื่องแรงดึงดูดทางเพศอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณพี่พีทมากเลยนะครับ วันนี้ที่มาแชร์กันนะครับ เชื่อว่าเดี๋ยวเราได้เจอกันอีกแน่นะครับ
ยินดีครับ
แล้วก็ EP ต่อไป EP ถัดไปที่ได้เจอพี่พีทก็น่าจะเป็นอะไรที่แบบเร่าร้อนหรือว่าเมามันเหมือนกันในการพูดคุยนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
แน่นอน
เพื่อนๆครับสำหรับใครนะครับที่ชอบนะครับในเรื่องราวความรู้เกี่ยวกับผิวพรรณความสวยความงาม Aesthetic World นะครับพลาดไม่ได้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับช่องนี้นะครับแล้วก็รายการเราครับขึ้นเตียงกับหมอ Presented by Teoxane ด้วยนะครับก็จะมีคุณหมอนะครับที่มาแชร์ความรู้เล่าเรื่องสนุกๆแบบนี้นะครับเยอะแยะมากมายเลยแหละครับสำหรับวันนี้เนาะพอหอมปากหอมคอแล้วครับไว้เจอกันใหม่ EP หน้าครับสำหรับวันนี้ตั้งแล้วก็พี่หมอพีทขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ